พี่สะใภ้กับพี่ชายนะคะ
ส่งต่อแท็กแท็ก
น่าจะเอียงนะ
ไปแฟนๆคู่สุดท้ายแล้วก่อนไปชมละคร
สวัสดีค่ะ
ปิดท้ายแล้วคู่สุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไม่ด้านผิดอีกแล้ว
อ่าเดี๋ยวให้พ่อจ๋าแม่จ๋าทักทายแฟนๆหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้บ่วงวิมาลาออนตอนแรก
ไม่เจอกันนานเป็นยังไงบ้างคะ
เอา ค่ะต่อได้เลยจ้ะมุก
เป็นยังไงบ้าง on air ตอนแรกก็อยากเว้ย น้ำรั่ว ก็อยากบอก
ถอยถอยหน่อยไหม
ขยับขยับหน่อย
ก็อยากบอกว่า ฮะ อะไร มีอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันมีอะไร
โมเมนต์เหรอ
วันวันนี้เข้มเป็นวันนี้เข้มเป็นต้าแว่นน่ะ
ตาแว่น
ตาแว่นตาแว่น
อ๋อตาแว
อื่ม
นวันนี้มาแบลแบลค่ะ อีกแป๊บหนึ่งจะเป็นคนสายตาสั้น
ตาแว่นตาแว่น
เอา
อะไรอะทำไมพี่ขำกันหนักดู
ถึงงานดี
เออที่
ไม่อยู่ดีๆก็มีโมเมนต์เฉยเลย
เออ
โมเมนต์น้ำหยด
น้ำหยด น้ำหยดโมเมนต์
โอเคมา
อ่ะยังไง
ผมไม่ได้เหรอเนี่ยใส่ไหมอ่ะ
เข้มใส่
ได้อยู่ได้อยู่ดูดีอะ ถึงไหนแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ ก็ก็ตื่นเต้นค่ะละคร on วันแรกคือคือเราอะเอาจริงๆเราถ่ายบ่วงวิมาลาคือเราพอจะเดาได้อยู่แล้วว่าภาพทุกๆอย่างเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง อยากจะบอกแฟนๆทุกคนว่าสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้สองทุ่มยี่สิบอย่าลืมดูอย่าห้ามพลาดแม้แต่ซีนเดียวค่ะ
อืมต้องรอติดตามครับเพราะว่าละครเรื่องนี้เขาเดินเรื่องได้เร็วมากๆนะครับอยากจะให้ทุกคนรอติดตาม
อืม
จะได้เห็นความฟินของพ่อจ๋าแม่จ๋าไหม
เห็น
เห็นแน่นอนค่ะคือมัน
เห็นสุดท้ายเลยสุดท้ายเลย
<laughs> คือคือเราอะมามามาใน part ที่เราจะมาเบรกเบรกความเครียด ส่วนใหญ่เราจะมาแบบเป็นเป็น feel แบบแก้ปัญหาให้กับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมาแบบ เบาๆ soft ๆหวานๆให้
อย่าพึ่งนะครับ มีพ่อมีแม่แล้วไม่มีลูกได้ไงอะครับ
โอ
โอ้ย้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ย
หนูหนูหน้าเหมือนใครดูก่อน
ลูก หนูหนูหน้าตานำพ่อแม่ไปมากเลยลูก
ถามว่าลูกพ่อจ๋าแม่จ๋าชื่ออะไร
อ่า ลูกพ่อจ๋าแม่จ๋าชื่ออะไร
คนที่เท่าไหร่
เออ
ฮะ
คนที่หก
โอ้ย
ชื่อหนูเจียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไลฟ์สด
ตายแล้วคนดูเยอะด้วย
ไลฟ์สด ไลฟ์สดพี่นิว โอ้ย
หนูจะไม่ตั้งชื่อลูกแบบนี้ ไปต่อไม่ถูกแล้วเนี่ย
พอลมิตาเจอกันห้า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 
เจอกันค่ะ
น่ารัก
อ่าเข้มยังไงเราสวีทระดับไหนในเรื่องบ่วงวิมาลาแฟนๆรอชมมาก
หนัก
มันก็จะบอกว่ามันก็ number one เนี่ยความสวีทความสวีทอะนะมันก็ที่สุดอะครับ
สู้สู้คุณกันได้ไหมสู้คุณกันได้ไหม
โอ้ยคนละอย่างกันเลย
คนละ feel กันคนละ
กว่าเขาจะมีความสุขได้ได้แต่เราอะมีความสุขมาแล้วไง
feel กันนะ เรามีความสุขอยู่แล้ว ใช่ ส่งต่อมา ไม่เคยทิ้งทวนความหวาน ฉันงงมาก
เต็มที่มากมาถึงเหมือนจะไม่มีอะไร แต่มีเต้ไปหมดเลย
ใช่ ตอนแรกหนูอ่านบท อ้าวพี่ต่อ ซีนนี้มันจบแค่นี้นะพี่ เอาหน้ามุก ฉันงงมาก
อ่ายังไงแฟนๆก็รอติดตามนะ
ใช่ค่ะ ก็สำหรับใครที่คิดถึงพ่อจ๋าแม่จ๋าหายคิดถึงกันแน่นอนค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบ่วงวิมาลาอยากจะบอกว่าเข้มข้นมากๆ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกคน แล้วก็ติดตามตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนจบเลยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อ่าเดี๋ยวละครจะมาแล้วนะ
โอเคละครจะมาแล้วนะครับ
ละครจะมาแล้ว
ให้แฟนๆไปดูหน่อยต้องเปิดเลย
ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบแล้วเข้ม
ไปดูกันครับผมทั้งดูสดแล้วก็ดูทางแฟนเพจนะครับผมเข้าไปดูได้เลยทาง ซี เอช เจ็ด เอช ดี ครับผม
อ่าบ๊ายบายลาแฟนๆได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
โอเค